ไม่นานนักหัวหน้าพวกมันก็มาถึง เสียงปืนรัวกระหน่ำขึ้นฟ้าจนป่าแตก ก่อนที่พวกมันจะออกมาแสดงตัว หยุด นี่คือการปล้น ถ้าพวกมึงไม่อยากตาย ก็ส่งข้าวของเงินทอง และวัวควายของมึงมาให้กูให้หมด แล้วกูจะปล่อยให้พวกมึงรอดชีวิต ไม่อย่างนั้นมึงตาย มีปัญญาก็เข้ามาเอาเองสิวะ นายฮ้อยของพวกมึงหดอยู่ไหน เก่งจริงก็ออกมาสิวะ จะมาหดหัวอยู่ในกระดอง ให้เด็กปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมมาพล่ามอยู่ได้ กูสองคนนี่แหละ นายฮ้อย มีอะไรมาคุยกับกูนี่ ปากดีนี่ สงสัยอยากจะเป็นผีเฝ้าป่าซะแล้วไหมล่ะ ไอ้นี่ ว่าแล้วก็ตะโกนเสียงดังสั่งลูกน้องให้มันยิง เสียงปืนดังลั่น ราวกับพลุงานวัด แต่ทว่าไม่ว่าจะกี่ลูกต่อกี่ลูกที่ออกจากปากกระบอกเหล็กไป ไม่สามารถที่จะเข้ามาทำอะไรคนเหล่านั้นได้เลย เสียงดังแกล้งกลาง เหมือนกับโลหะกระทบกัน จนไฟแลบแปรปราบ แต่ไม่ทำให้ใครได้รับบาดเจ็บเลย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ พวกมันมีดีขนาดนี้เชียวหรือ ดี พวกมึงหยุดยิงได้แล้ว มันรวบรวมพลังก่อนที่จะซัดฝ่ามือออกไป แต่มันเองเป็นฝ่ายที่ต้องกระเด็นออกมา แต่ก็ไม่ยอมให้เสียหน้า ก้มลงคลานสี่ขา กลายร่างเป็นเสือใหญ่ กระโจนเข้าใส่อีกครั้ง ทันทีที่ร่างของมันปะทะกับตาข่ายเพชร ก็กระเด็นออกมาเหมือนถูกถีบ ไง พวกมึงจะไปหรือไม่ไป ถ้าพวกมึงไม่ไป ก็อย่าหวังว่าจะมีชีวิตรอดกลับไป อินทนินกับจายหลง ก็กระโจนออกไปในร่างเสือ อินทนินไล่ล่าพวกลูกน้องมันไป ปล่อยให้จายหลงสู้กับหัวหน้าของมัน สัตว์ใหญ่ทั้งสองตัว ผลัดกันรับผลัดกันลุก อินทนินนั้นก็ไล่พวกสมุนมันไปจนแตกกระจายไปคนละทิศละทาง แล้วจึงได้รีบกลับมา เพื่อที่จะช่วยพี่ชาย เมื่อมาถึงก็กระโจนเข้าขบกัดช่วยกัน จนมันสะบักสะบอม แล้วจึงได้ปล่อยให้มันไป คิดว่ามันคงจะเข็ดไปอีกนาน อ้ายใจหลง คิดว่าพวกมันจะเข็ดหลาบจนเลิกปล้นฆ่าคนเดินทางไหม โจรน่ะ อิน มันเลิกเป็นโจรไม่ได้หรอก เพราะมันติดจนเป็นสันดานแล้ว การปล้นจี้เขามันง่าย มันไปทำอย่างอื่น พอเหนื่อย พอลำบากนิดหน่อย มันก็กลับมาปล้นอีก ครั้งนี้ถือว่าให้โอกาสมันก็แล้วกัน แต่ถ้ามันกลับตัวไม่ได้ โอกาสของมันก็ไม่ควรจะมีอีก อืม เรากลับไปหาคนงานเราดีกว่า ว่าแล้วสองพี่น้องก็กลับมาด้านไอ้เสือมากมันไม่ได้ยอมรับความพ่ายแพ้มันจึงวิ่งไปหาอาจารย์ของมัน อาจารย์โอ้ยช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วย หาไอ้มากใครทำเองบอกข้ามาเดี๋ยวนี้ มันคือพวกนายฮ้อยวัวตางข้าก็พาพวกไปดักปล้นมันเหมือนกับคนอื่นๆที่เดินผ่านมาแต่ไม่นึกเลยว่ามันจะมีฝีมือแก่กล้าอาจารย์ต้องช่วยข้าแก้แค้นด้วยนะ นั่นมันของแน่อยู่แล้วแต่ตอนนี้เอ็งเข้ามานี่ก่อนนี่คงแสดงว่ามันแปลงร่างเป็นเสือได้ด้วยสินะข้าดูจากรอยมันแล้วนี่มันรอยเสือชัดๆถูกแล้วอาจารย์ที่สำคัญมันยังเด็กอยู่แท้ อาจารย์คงประคองไอ้เสือมากเข้ามาแล้วทำการรักษาจนมันอาการดีขึ้นและได้พักผ่อนคืนหนึ่งจนอาการมันเกือบปกติ พวกนายฮ้อยนั้นมันกำลังจะไปไหนวะแล้วมันมากันมากน้อยเพียงใด มันมุ่งหน้าไปทางเจียงใหม่หรือแม่ฮ่องสอนนี่แหละมันมากันแค่กองคาราวานเล็กๆไม่น่าจะเกินสิบสองเกวียนหรอกอาจารย์แต่มันสองคนนั้นเก่งเอาเรื่องแต่ยังไงก็ไม่สู้ขี้เล็บอาจารย์หรอก ไปไปดักจัดการพวกมัน ว่าแล้วทั้งศิษย์และอาจารย์ชั่วก็วิ่งโจรทะยานออกไปในร่างของพยัคฆ์อีกครั้งตลอดระยะการเดินทางสองพี่น้องรับรู้ถึงสิ่งผิดปกติจากรหัสป่าที่ยังคงเงียบสงัดไร้สิ้นซึ่งเสียงแมลงไพร อินพี่ว่าที่ป่าเงียบแบบนี้อาจจะเป็นพวกมันก็ได้นะ อืมพี่ไปบอกให้คนงานของเราเช็คกระสุนเช็คปืนให้เรียบร้อย ชาวคณะเดินทางมากันจนเกือบบ่ายจึงได้แวะกินข้าวกินปลากันอีกครั้งโดยการนั่งล้อมกันเป็นวงกลมเพื่อจะได้ระวังหลังให้กัน เอาล่ะพวกเรากินเสร็จแล้วเราจะออกเดินทางกันเลยสถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจ ไปต่อเลยนายฮ้อยอินนายฮ้อยใจหลงนั่งบนหลังวัวไม่ได้เดินไม่ต้องพักกันก็ได้ อินทนินก็ยังคงนำไปอย่างไม่กังวลเพราะเธอนั้นเฝ้าจับอาการของป่ามาตลอดร่างของเสือใหญ่เพ่นแผลวออกมายืนจังก้าอยู่ตรงหน้าอินทนินตวัดปากกระบอกปืนใส่แล้วลั่นไกลออกไปทันทีแต่เธอไม่สามารถจะทำการลั่นไกลได้เจ้าเสือใหญ่วิ่งตะบึงเข้ามาไม่มีเวลาที่จะให้เธอคิดอะไรมากอินทนินกระโจนลงจากหลังม้าร่างนั้นก็กลายเป็นเสือกระโจนเข้าไปประจันหน้ากับสมิงหมอคง เอ็งเป็นใครมาขวางหน้าขบวนของข้าทำไม ที่แท้ก็เป็นผู้หญิงนี่เอง เป็นผู้หญิงแล้วเป็นยังไง ผู้หญิงก็มีสองมือสองตีนเหมือนเหมือนกับเองนั่นแหละ จายหลงเมื่อเห็นขบวนวัวต่างหยุดพร้อมกับได้ยินเสียงเสือก็รีบขึ้นมาข้างหน้ามาดูแลน้องอินทนินบริกรรมคาถาอีกครั้งก่อนที่ร่างของเธอจะมีไอร้อนแผ่ออกมาทั้งขนและลำตัวล้วนมีสีแดงของเปลวเพลิงเมื่อมันเห็นดังนั้นก็รู้ได้ทันทีว่าตอนนี้เธอได้กลายร่างเป็นเสือไฟไปแล้ว หาเสือไฟ มันร้องออกมาด้วยความตกใจและรู้ว่าคู่ต่อสู้ของมันไม่ธรรมดาเลยจริงๆมันจึงขยับร่างให้ใหญ่โตขึ้นไปเพื่อที่จะเอาความใหญ่โตเข้าข่มแต่ก็ไม่ใช่ร่างที่มีกายเนื้อแต่อย่างใดเป็นเพียงแค่มนต์มายาที่สร้างขึ้นมาหลอกเสือไฟอินทนินพุ่งกระโจนเข้าหาอย่างไม่เกรงกลัวอินทนินลอยละลิ้วขึ้นไปกัดที่คอของมันเสียงร้องคำรามด้วยความเจ็บปวดก่อนที่ร่างของสมิงเฒ่าคงจะค่อยๆลดลงมาจนกลับมาเป็นคนธรรมดาอีกครั้งอินทนินก็ไม่ได้คิดจะฆ่าเธอปล่อยมันก่อนที่จะคืนร่างเป็นคนในขณะที่อินทนินคืนร่างกลับมาเป็นคนมันจึงซัดฝ่ามือที่เป็นพลังเข้าใส่ร่างของนายฮ้อยสาวจนร่างของเธอกระเด็นหวือไปด้านหลังหลายก้าวจายหลงกระโดดเข้าไปรับน้องได้อย่างทันท่วงทีหญิงสาวถึงกับกระอักเลือดออกมา คิดว่าจะแน่สักแค่ไหนเท่านี้เองหรือวะ เมื่ออินทนินยืนได้มั่นคงแล้วก็ผละออกมาจากใจหลงเธอทำแบบที่มันทำบ้างแต่ทว่ามีอานุภาพร้ายแรงและหนักหน่วงกว่าติดติดกันหลายครั้งก่อนที่จะแผ่รัศมีสีนวลออกปกป้องคนงานและวัวควายของเธอปืนสั้นที่อยู่ที่เอวถูกกระชากออกมาพร้อมกับท่องคาถากระสุนคดและยิงออกไปแบบไม่ต้องเล็งกระสุนพุ่งเข้าไปเจาะเข้าบริเวณช่องท้องมันเพียงแค่ทำลายล้างอาคมของมันเท่านั้นแต่เท่าคงนอนดิ้นพล่านด้วยความเจ็บปวดไอ้เสือมากเมื่อเห็นว่าอาจารย์ของมันได้รับบาดเจ็บมันก็กระโจนออกมาจากป่าข้างทางจายหลงตวัดปากกระบอกปืนไปทางมันแล้วซัดกระสุนไปสองนัดติดติดกันร่างของสมิงไอ้เสือมากที่เพิ่งจะฟื้นตัวจากการถูกทำร้ายบัดนี้มันจบสิ้นท่าไปไม่ต่างจากอาจารย์ของมัน เมื่อคืนข้าปล่อยเองไปแล้วนะเองยังไม่กลับเนื้อกลับตัวแต่เองกลับมาลอบทำร้าย ความเมตตาของข้ามีให้เฉพาะคนที่รู้สึกผิดจริงๆเท่านั้น แล้วขบวนวัวต่างของเธอก็เคลื่อนตัวออกไปโดยที่ทิ้งร่างมันจมกองเลือดส่วนไอ้เสือมากมันขาดใจตายไปในทันทีแต่ตาเฒ่าคงนั้นยังคงนอนทรมานอยู่อีกนานเมื่อขบวนวัวต่างของเธอเดินทางไปจนตะวันคล้อยต่ำแทบจะลับสันเขาจนต้องมองหาที่พัก ข้าว่าเราควรจะพักที่นี่หรืออ้ายใจหลงว่ายังไง ชัยภูมิเหมาะใช้ได้เอาล่ะเราพักกันตรงนี้พวกเอ็งไม่ต้องกลัวนะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นข้ากับน้องจะดูแลพวกเอ็งให้ดีที่สุด พวกข้าไม่เคยกังวลใจใดๆเลยนาย ว่าแล้วพวกคนงานก็จัดการตามหน้าที่เหมือนที่เคยทำไม่นานนักความมืดดำของรัตติกาลก็แผ่คลุมไปทั่วบริเวณแสงสว่างวอมแวมของไฟสองกองถ้าเทียบกับผืนป่าที่ไม่รู้ประมาณว่ามันกว้างใหญ่เพียงใด มันก็ไม่ต่างจากแสงหิ่งห้อย อินเมื่อคืนนี้เป็นยังไงสัมผัสถึงความผิดปกติอะไรหรือเปล่า เท่าที่สังเกตเห็นตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเลยนะรหัสป่าก็ปกติมวลอากาศก็ไม่มีอะไรปะปนมา ถ้าอย่างนั้นน้องไปพักผ่อนเถอะพี่จะช่วยดูแลก่อน อืมถ้าอย่างนั้นข้าไปพักก่อนนะถ้ามีอะไรไม่ชอบมาพากลหรือว่าง่วงก็ปลุกข้าได้ทันทีนะ ว่าแล้วอินทนินก็มุดเข้าไปอยู่ใต้ท้องเกวียนเชกเช่นกับคนงานใช้กระเป๋าเป้หนุนศีรษะห่มผ้าห่มผืนบางแล้วก็หลับไปเวลาผ่านไปเสียงป่ากลับสงัดลงอินทนินตื่นขึ้นมาในทันทีเพราะถูกฝึกจิตให้ว่องไวไม่ต่างจากพรานเสียงบางอย่างเคลื่อนไหวมาอย่างรวดเร็วลักษณะการเคลื่อนไหวบ่งบอกให้รู้ว่าเป็นสัตว์ใหญ่แต่มันต้องเป็นสัตว์เลื้อยมานายฮ้อยสาวออกไปจากใต้ท้องเกวียนในมือกระชับอาวุธปืนไวมันหันหน้าไปทางต้นเสียงที่บัดนี้ดังใกล้เข้ามาแสงสว่างเรืองสีเขียวแมลงทับเป็นทางยาวเคลื่อนที่มาอย่างรวดเร็วเหล่าคนงานที่ตอนนี้ตื่นกันหมดแล้วและสอดสายสายตาออกไปมองเพราะอยากรู้ด้วยเช่นกันไม่เพียงแต่การเคลื่อนไหวของเบื้องล่างเท่านั้นแสงสีแดงขนาดใหญ่ลอยตามมาอยู่เหนือกิ่งก้านใบทั้งสองสิ่งที่เคลื่อนไหวทำเอาเหล่ามนุษย์ตัวจ้อยต้องยืนตะลึงไม่แม้แต่จะก้าวขางูใหญ่สีดำเกล็ดงดงามวิจิตรเลื้อยมาหยุดอยู่ด้านหน้าของคนทั้งสอง ช่วยด้วยช่วยข้าด้วยเถิด มณีเจ้าจะหนีไปไหนยังไงเจ้าก็หนีข้าไม่พ้นหรอก ร่างของนกยักษ์ที่มีแสงรัศมีสีแดงก็ร่อนลงมาแล้วร่างก็กลายเป็นมนุษย์ผู้ชายและอยู่ในชุดเครื่องทรงอันวิจิตรผิวสีเข้มดูแข็งแรงและใบหน้าหล่อเหลาคมเข้มงูใหญ่นั้นที่บัดนี้กลายร่างเป็นสตรีที่งดงามอยู่ในชุดอาภรณ์และเครื่องประดับอันงดงามเหล่ามนุษย์ที่ยืนมองดูอยู่อย่างงุนงงกับเหตุการณ์ มณีนาคีเจ้าจงไปกับข้าเถิดข้าสัญญาว่าจะให้เจ้าเป็นพระนางชายาเพียงคนเดียว ไม่เจ้าเป็นครุฑข้าเป็นนาคจะอยู่ด้วยกันได้ยังไง แล้วทำไมจะทำไม่ได้ไม่ว่าอะไรก็ตามถ้าข้าต้องการสิ่งใดสิ่งนั้นจะต้องเป็นของข้า ถ้าอย่างนั้นก็กินข้าเสียเถิดสุบันในไหนนาคก็เป็นอาหารของครุฑแล้วนี่ นาคตัวอื่นนั้นใช่แต่มันไม่ใช่เจ้า แล้วข้าไม่ใช่นาคหรืออย่างใดเล่าถ้าจะให้ข้าอยู่กับเจ้าข้าตายเสียดีกว่า ท่านพญาครุฑผู้หญิงเขาไม่รักไม่ยอมติดตามท่านไปท่านเป็นถึงพญาครุฑผู้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรมากไปด้วยฤทธานั่นจะไม่เป็นการเสียศักดิ์ศรีหรอกหรือที่ท่านฉุดคล้าบังคับขู่เข็นให้ผู้อื่นยอมเป็นเมียท่านน่ะ เจ้ามนุษย์เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นใครถึงได้มายุ่งเรื่องของข้าเจ้ามันก็แค่มอดแมลงแค่ตบทีเดียวก็ทำให้เจ้าสิ้นชื่อแล้ว ใช่มันเรื่องของท่านแต่มันเป็นเรื่องของพวกข้าด้วยก็เมื่อตอนที่ท่านมณีนาคีร้องขอให้พวกข้าช่วยนี่แหละ เจ้ามนุษย์เจ้าเอาความมั่นใจมาจากไหนที่จะมาต่อกรกับข้า ความดียังไงเล่าเจ้ากล้ารับคำของข้าไหมว่าถ้าเจ้าแพ้ข้าเจ้าจะต้องปล่อยนาคีตนนี้ไปแต่ถ้าข้าแพ้ท่านสังหารข้าเพียงคนเดียวแล้วปล่อยคนของข้าไป เจ้ามนุษย์นี่ที่แท้ก็เป็นสตรีนี่เองมิหนำอย่างงดงามไม่แพ้มณีนาคีเลยข้าจะรับคำท้าของเจ้าหากแต่เจ้าพ่ายแพ้เจ้าจะต้องกลับไปยังนครกลางหาวกับข้า อย่ารับปากกับมันนะท่าน ไม่เป็นไรหรอกในเมื่อข้าเข้ามายุ่งในเรื่องนี้แล้วข้าก็พร้อมที่จะรับทุกสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นอยู่แล้วท่านวางใจเถอะ ว่าแล้วเธอก็เอาลูกดอกออกมาส่งมันขึ้นแล้วปล่อยมันออกไป พลันเสียงกึกก้องกัปนาตก็ดังขึ้นพญาครุฑที่หัวเราะด้วยความประมาทเป็นอันต้องกระเด็นไป นางมนุษย์เอ็งนี่ฝีมือไม่ธรรมดาเลยนี่วะ พญาครุฑกล่าวพร้อมกับยันกายลุกขึ้นมาเลือดไหลย้อยออกมานอกปากใจหลงเองก็ต้องตกใจกับสิ่งที่อินทำเขาไม่เคยนึกมาก่อนเลยว่าเธอจะมีฝีมือที่จะกาจะกันเช่นนี้และไม่แน่ว่าวิชานี้นายหอยก้อนคำผู้เป็นบิดาก็คงจะไม่มีวิชานี้น่าแปลกใจเหลือเกินว่าอินทนินไปเรียนวิชาเหล่านี้มาจากไหน ขณะที่ใจหลงกำลังครุ่นคิดถึงที่มาของวิชาและกำลังของน้องสาวตอนนี้พญาสุบรรณขยายปีกบินขึ้นสู่ท้องฟ้าสายลมพัดกรรโชกมาราวกับพายุที่กำลังโหมกระหน่ำมนุษย์ร่างเล็กเซถอยหลังไปหลายก้าวฤทธาสุบรรณนั้นมีมากมายขณะที่เหินตัวขึ้นสู่เวหาอินทนินก็ปล่อยลูกดอกออกไปอีกหนึ่งลูกลูกดอกนั้นพุ่งเจาะเข้าที่กลางอกของพญาสุบรรณก่อนที่ดอกที่สองจะพุ่งเข้าไปเจาะที่โคนปีกร่างนั้นร่วงลงสู่พื้นอย่างรวดเร็วมณีนาคีพุ่งตัวเข้าหาพร้อมกับใช้ไฟแผดเผาจนร่างนั้นแตกสลายไปในพริบตา เราขอขอบคุณท่านมากพระคุณนี้เราจะไม่ลืมเลยและเราขอมอบสิ่งนี้ให้ท่านยามใดที่ท่านต้องการความช่วยเหลือจากเราหรือต้องการจะลงไปในเมืองบาดาลขอให้ท่านระลึกถึงเราและจงอัญเชิญเราจะมารับท่านทันที กล่าวพร้อมกับส่งมอบลูกแก้วสีชมพูดวงหนึ่งให้เธอ แล้วร่างของนาคีสาวก็หายวับไปกับตาทุกอย่างเกิดขึ้นและจบลงอย่างรวดเร็วราวกับความฝัน อินพี่ไม่นึกเลยว่าน้องจะเก่งกาจขนาดนี้พี่คงต้องฝากตัวเป็นศิษย์น้องแล้วละ โธ่ไอ้ใจหลงจะฝากตรงฝากตัวเป็นศิษย์อะไรเล่าไอ้ใจหลงคงจะแปลกใจหรือไม่ก็คงคิดว่าพ่อสอนข้าคนเดียวสินะ เปล่าหรอกอินพี่ไม่ได้คิดอย่างนั้นเพียงแค่ดีใจที่น้องมีวิชาเก่งกล้า ข้าจะบอกความจริงให้ก็ได้ข้าได้เล่าเรียนวิชามาจากอาจารย์ผีของข้า อาจารย์ผีอย่างนั้นหรือ อืมก็ข้าไม่รู้จะเรียกอะไรนี่เพราะว่าท่านบอกว่าไม่สำคัญหรอกว่าจะเรียกท่านว่าอะไรแต่สำคัญตรงที่ข้าต้องเล่าเรียนและรับการถ่ายทอดวิชาจากท่านให้ได้มากที่สุดเท่านั้นก็พอแล้วน้องไปเจอท่านที่ไหน ในฝันท่านจะมาสอนอินในฝันทุกๆคืน ถ้าอย่างนั้นก็จงเก็บวิชาเหล่านี้ไว้เถิดเพราะว่าพี่คงไม่มีวาสนาหรอกและอีกอย่างของของใครก็ของคนนั้นไม่สามารถที่จะแบ่งปันกันได้ ข้าก็ขอบคุณอ้ายใจหลงมากที่เข้าใจถ้าอย่างนั้นเราไปพักผ่อนกันเถอะพรุ่งนี้เราจะได้ออกเดินทางกันต่อนี่เราจะเข้าดอยสะเก็ดแล้วนะอ้ายใจหลงคิดว่าไม่เกินสองคืนเราคงจะถึงเชียงใหม่ ใช่แล้วแต่ละวันก็ผ่านไปเร็วเหมือนกันนะถ้าถึงเชียงใหม่แล้วเราเอาหนังสัตว์ไปส่งพร้อมกับสมุนไพรพอได้เงินมาไม่น้อยเสร็จแล้วเราก็ต้องไปซื้อของแล้วกลับไปขายยังหมู่บ้านของเราอีกคราวนี้ข้าจะซื้อพวกเสื้อผ้าสวยๆรับรองว่าต้องขายดีแน่ แน่นอนสิเราลูกพ่อค้ายังไงก็ต้องขายของสิอ้ายใจหลง เธอพูดพลางหัวเราะ ค่ำคืนนี้กองเกวียนของอินทนินพักหลับนอนกันแต่หัววันโดยที่บรรยากาศเป็นปกติจนกระทั่งเวลาใกล้รุ่งสางเสียงป่าสงัดอีกครั้งเสียงโฮกหึมของเสือดังใกล้เข้ามาพร้อมกับการเสียงย่ำเดินของฝีเท้าที่เดินมามันเป็นเสียงการย่ำเดิมของสัตว์สองเท้าแต่ว่าเสียงย่ำเดินนั้นมันมากมายหลายคู่ อินพี่ว่าเสียงเดินนั่นมันเสียงฝีเท้าของมนุษย์นะหรือว่ามันจะเป็นพวกโจรไพรที่มาดักปล้นเราอีกจะว่าไอ้พวกนั้นก็ไม่น่าจะใช่เพราะว่าเราจัดการมันไปเมื่อสองวันก่อนแล้วนี่นา หยุดนี่คือการปล้นใครมีทรัพย์สินอันใดเอาออกมาให้หมดอย่าให้พวกข้าต้องเสียเวลาออกแรงไม่อย่างนั้นพวกเอ็งตายกันทุกคน อินทนินออกมายืนกอดอกจ้องหน้ามันเขม็งทำเอาไอ้เสือวังไม่พอใจ เฮ้ยไอ้หน้าอ่อนนี่มึงเป็นใครวะมายืนท้าทายกูอยู่ได้อยากตายหรือไง ไอ้เสือวังตวาดลั่น ใช่ไม่ได้ยินที่ลูกพี่กูบอกหรือไงเดี๋ยวเถอะพ่อจะยิงให้ไส้แตกเลยนี่ ว่าแล้วก็กระชากปืนออกมาจะยิงอินทนินแต่ว่าไม่สามารถที่จะเหนี่ยวไกลได้ เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะนี่ ได้ยินเพียงเสียงสับนกดังแฉะแฉะแต่ปืนทุกกระบอกเกิดขัดลำขึ้นมาพร้อมๆกันอินทนินกับจายหลงกระชากปืนออกมาจากเอวพร้อมๆกันแล้วก็สาดกระสุนออกไปอย่างไม่ยั้งกระสุนเจาะเข้าที่ลำตัวของสมุนโจรทำเอามันล้มระเนระนาดยกเว้นไอ้เสือวังเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ตอนนี้มันกำลังจะไม่เป็นคนอีกต่อไปเมื่อมันก้มลงคลานสี่ขาร่างกายสั่นสะท้านก่อนที่ตัวของมันจะกลายเป็นเสือโคร่งลายพาดกลอนขนาดใหญ่ส่งเสียงโฮกหึมดังก้องสถานไพรมันตะกุยดินและย่อตัวลงอินทนินเองก็ทำไม่ต่างจากมันเพราะขืนถ้าปล่อยมันเข้ามาในเขตอาคมได้จะเป็นอันตรายกับพวกคนงานมากเมื่อเธอกระโจนออกไป พลันร่างก็กลายเป็นเสือเช่นกันเจ้าพยัคฆ์ร้ายทั้งสองกระโดดเข้าฟาดฟันกันอย่างไม่มีใครยอมใคร สัตว์ใหญ่ทั้งสองรุกไล่กันเข้าไปในไพรมืดเสียงร้องของเสือที่ร้องดังด้วยความเจ็บปวดโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นเสียงของเสือตัวไหน สมิงสาวอินทนินกระโดดหลบกรงเล็บของเสือวังได้อย่างว่องไว พลันก็คืนร่างเป็นคนกระโดดขึ้นบนต้นไม้แล้วส่งกระสุนลงมาเธอตัดสินใจใช้วิชากระสุนคดอีกครั้งทุกนัดวิ่งเจาะเข้าไปยังร่างของไอ้เสือวังทุกนัดเหมาะเหม็งแม่นยำตามใจสั่งโดยที่ไม่ต้องเลงแต่มันก็ยังคงไม่ยอมแพ้ฝืนหัวเราะออกมาอย่างกระท่อนกระแท่น ฝีมือไอ้หน้าอ่อนนี่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆถ้าอย่างนั้นคอยดูข้าบ้างก็แล้วกัน ว่าแล้วมันก็ลุกยืนสองขา ร่างของมันกลับมาเป็นคนครึ่งเสืออีกครั้ง ไอ้เสือวังประทับปืนขึ้น แล้วก็เล็งไปยังนายฮ้อยสาว เธอก็ยืนจ้องตอบมาด้วยดวงตากล้าว ปรากฏว่าปืนของขุนโจรไพรทมิฬไม่ได้ขัดลำเท่านั้น แต่มันไม่สามารถกระดิกนิ้วที่สอดอยู่ในโครงไกลนั้นได้เลย เมื่อเห็นว่าไม่สามารถที่จะสู้กับนายฮ้อยสาวได้ มันจึงหันหลังออกวิ่ง แต่ก็ไปได้ไม่เร็วนัก เพราะได้รับบาดเจ็บ ยิ่งวิ่งเลือดของมันก็ยิ่งออกมามาก ถึงแม้จะใช้อาคมห้ามเลือดและสมานแผล แต่แผลนั้นเกิดขึ้นจากกระสุนอาคม ทำให้อาคมของมันไม่สามารถจะรักษาได้ รอยเลือดที่หยาดหยดไว้เป็นทาง ทำให้อินทนินเดินตามไปอย่างไม่ต้องใช้ความพยายามมากนัก รอยเลือดพาลัดเลาะไปในไพรทึบ ทุกเส้นทางทุกย่างก้าวที่ก้าวเดินนั้นไม่ได้ยินเสียงแมลงไพรเลยแม้แต่ตัวเดียว เธอคิดว่าถ้ายังอยู่ในร่างมนุษย์อาจจะเป็นอันตรายได้ เพราะไฟส่องสว่างหรือไฟฉายไม่ได้นำมาด้วย อินทนินจึงจำแลงร่างเป็นเสืออีกครั้ง และตามมันไปด้วยความเร็ว การที่มันเสียเลือดมากนั้นไม่สามารถที่จะทำให้มันว่องไวได้ดังเดิม เวลานี้มันพยายามที่จะกลับมายังชุมโจรของมัน แต่นั่นมันคิดผิด ถ้าอินทนินตามมาถึงชุมโจรของมัน ก็เท่ากับว่าจะต้องถูกทำลายพังพินาศย่อยยับอย่างไม่มีทางเลือก ทางด้านใจหลงก็จัดการกับพวกสมุนที่เหลือ ก่อนที่จะกลับมาในเขตอาคม ใจหนึ่งก็เป็นห่วงอินทนิน แต่เมื่อคิดถึงเหตุการณ์เมื่อสองวันก่อนแล้ว เขารู้ดีว่าเธอไม่ได้อ่อนแออย่างที่เขาคิด ยังไงเสีย เธอก็ต้องเอาตัวรอดได้ ดีไม่ดี เขาตามไปก็จะเกะกะเปล่าๆ อินทนินตามไปจนถึงชุมโจรของมัน ที่นี่เงียบสงัด ไม่มีแม้แต่แสงไฟ นั่นคงเป็นเพราะว่าไม่ได้มีใครอยู่ที่นี่เลย ลูกน้องของมันตามมันไปปล้นจี้กับมันที่แคมป์พักของเธอ จนได้รับบาดเจ็บล้มตาย คงจะเหลือมันแค่ชีวิตเดียวที่สามารถกลับมาได้ นายฮ้อยสาวใช้ประสาทของเจ้าป่าสัมผัสถึงกลิ่นและเสียง เสียงกรอบแกรบของใบไม้ดังขึ้นทางด้านหลัง พร้อมกับการจู่โจมของเสือใหญ่ ซึ่งตอนนี้มันยอมแลก แต่ทว่าความเร็วลดถอยไปมาก เมื่อนายฮ้อยสาวเบี่ยงตัวหลบทำให้มันพลาดเป้า จังหวะที่เสือวังเสียหลักลุกขึ้นมาไม่ทันนั้น อินทนินกระโดดเข้าไปหามันอย่างทันท่วงที โดยที่ไอ้เสือวังไม่มีโอกาสที่จะพลิกตัวขึ้นมาตอบโต้เธอได้อีก นายฮ้อยสาวขบขย่ำที่ลำคอ ก่อนที่จะกระชากเอาเนื้อก้อนใหญ่หลุดติดปากมา บัดนี้ร่างของเสือวังค่อยๆกลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง ในสภาพที่โชกไปด้วยเลือด ดวงตาเหลือกลาน บ่งบอกถึงความเจ็บปวด มันหมดโอกาสที่จะดิ้นรน และร้องขอ อินทนินละปากจากมันมา ก่อนที่จะจุดไฟเผาล้างชุมโจร แล้วกลับไปหาชาวคณะ ทางโน้นเป็นยังไง เรียบร้อยดีไหม อิน เรียบร้อยดี แล้วพวกที่เหลือนี่ เราจะทำยังไงดี ก็คงจะทิ้งมันไว้แบบนี้แหละ สุดแท้แต่บุญแต่กรรมของพวกมัน โห ไอ้ใจหลงคงจะใช้คำพูดผิดไปแล้วล่ะ แล้วแต่บุญแต่กรรมคงไม่มีหรอก แบบนี้ต้องบอกว่าสุดแท้แต่เวรกรรมเถอะ วันรุ่งขึ้น ทั้งหมดออกเดินทางกันอีกครั้ง ถึงเมืองเชียงใหม่เอาเย็นย่ำ นี่เป็นจดหมายจากนายหอยก้อนคำจ้ะ แล้วนี่สินค้าทั้งหมดที่นายห้างสั่ง ทุกรายการมีป้ายบอกไว้ นายห้างตรวจนับดูก่อน เออ ของทุกอย่างครบ และต้องขอบใจของที่เผื่อ และแถมมาให้นะ กลับไปครานี้เมื่อรวบรวมสินค้าได้พอ ก็เอามาส่งอีกนะ เมื่อรับเงินแล้วก็นำไปจ่ายให้คนงานส่วนที่ต้องจ่าย และสองพี่น้องก็ซื้อของกลับไปถึงเมืองแม่สายด้วยความปลอดภัย และเรื่องราวทั้งหมดก็จบเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ